ตบโคตรพ่อโคตรแม่งโว้ย เพื่อสิได้คอนเทนต์แต่ละคอนเทนต์
เอ้าพี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่เจ้อัมราพี่น้อง
สิได้สุดกูเด้
ไป หยับต้อนหยับเรียนกันพี่น้องเอ้าคำเฮีย
อุตส่าห์ซื้อ บนบานศาลกล่าวให้เอื้อยอ้ายหลายๆคนถูกเลข ไปไป สิไปหย่อนโตมันก็ เนี่ย สิได้จักโต ปีหน้า น้ำบ่ท่วมก็สิแห้งแล้ง
อืม มื้อนี้เบาเจเป็นตากล้องให้เจ้อัมรานะพี่น้อง
บ่ตีก็บ่ได้ค่อยมาอั่น ร่วมช่องมาแต่โดนแล้ว
อืมฟาดขึ้น
เพราะว่าเพิ่นรวยแล้ว
ความทุกข์จุดได้แก้ภาคี โอ้ย
โอ้ย
เอา
เสียดายสุดดิ คุณขอขอบคุณนะคะเอื้อยอ้ายที่สนับสนุน สุด ไทย
สุดท้าย หักพระราชขี้ตมแล้ว
ชุดไทยผัดกระเทยลาวใส่
อืม <laughs> โอ้ยเอามึงเอา เออ เอา ได้ป่าบ่ ทางได้ลอรี่เนาะ
เขาจะว่าอีห่านี่เมาอีกแล้วแหละ
โอ้ยเป็นเรื่องของธรรมชาติ
สิเว้าหยังนี่พออยู่หั้นก็ยังเมา
อืม บ้านนอกคอกนา โอ้ย
เบื่อสิบแปดมงกุฎนี่เด้
จะมงกุฎแล้วเนี่ย ได้จักมงกุฎแล้วเนี่ย
หลายมงกุฎเลย
ตาย <laughs> โอ้ยสิบแปดมงกุฎจะมันหนักตุ่มตุนตัวนี้ ไป
นักตุ้มๆจะบ่เคยขอเงินไผเด้อ
อืม
อืม
แม่น
แต่ว่าเวลายังบ่มีอ้ายฝากมาให้ใช้แน่
<laughs> เออ อ่ะยังเออ
โอ้ยเบื่อสิบแปดมงกุฎนี่เด้
สิบแปดมงกุฎตกอีกเลยพี่น้องเอ้ย อ่ะ อ่ะลงไปสอนหวกบ่เฮ้ย โอ้น้ำลายพี่น้อง
รู้นะว่าใครเหม็นอีนี่ดูเหมือนมาเมา ลิ้นพันกัน เห็นทุกเบนเลยว่าลิ้นพันกันจนใส่เมา
จะเมาอะไร
ปากกูเปื่อย มันก็เลยว่าบ่ท้อง
แบบบ่ถอมันเป็นห่อนในพี่น้อง
สิบ่เป็นฮ้อนได้จั่งใด อมควยเขาควยเขาบ่ล้าง
แสดงว่ามีขี่ขาวๆในนึงแม่นวะ เขาบ่น่าใส่เกือบขีบมาเลย แต่ปลาตีนเปิ่มมานำกัน ลี่ก็สบายอยู่ไกลตายแท้ อ่า เออ โอ้ย
เพื่อสิฮอดบ่ซุ
เออเออเออ เอา สรุปให้คอยลาดไปน้ำบ่นี่
มึงก็ไปทั้งคู่
ถอดเกิบก่อนเด้อ บ่อยากลาดไปน้ำให้มันคือหมู่ คันคายเลยโอ้ บ่มีงูเห่าเลยบ่ อย่าเพิ่มไปถ่าแหน่ ฮอตรีแล้วพี่น้องเอ้ยฮอตรีแล้ว
ป่าบ่น้อยป่า
บ่มีมนต์อันเดียวบ่เอิ้นเอิ้นป่าหั่นนะบ่มีมนต์เอิ้นป่าเนี่ยบ่
มีมี
อาเว้า
โอมเสน่ห์เมตตาจะเกิดที่ฉัน
โอ้อันนี้บ่แม่นละอันบ่แม่นละ
หญิงสาวรับร้อยละพันเธออย่าได้ แล ให้สัญญาเหมือนดังบุษบาดวงตาฟ้าสุขใส ชายเห็นก็ต้องหลงไหล อย่าได้ มอง
มันมอแก้วก็ไปอยู่ปราสาทดีกว่า <laughs> บ่มามาอยู่กับลีเด้อ
เฮ เฮ
เออ
เฮ
คนจนแล้วมีสิทธิ์ไหมคะ
คนจนและมีสิทธิ์ไหมคะ
มีงานในครับไหมคะ
มีงานให้ทำไหมคะ ปริญญาไม่มี
ปริญญาไม่มี
ไม่มีจีนะคะแต่มี ค่ะ
งะ เอาลง
มันมีปั้นข้าวจี่ทาไข่บ่ทาไข่พร้อมใด
แม่นบ่ เอาเออเอา
โอ้ชุ มันมีป่าอยู่บ่สู
น่าจะ ตอนนี้ตัวเงินตัวทองกำลังสิแมบเนาะ อ้าว เออ จักได้อีหยังดอก สรุปเจ้ามาหาป่าหรือมาเล่นหยังน้ำเดียวนี้นะ
มายามป่า
มายามป่าบ่
เมื่อไปตากแดด
จักสิมีบ่บุอ่ะคือสิมีอยู่ดอก
มันก็ไม่ต้องมี
จะพ่นไหม อืม อืมโอ้ยถือปากคอยซะ โอ้ยปากคอ โอ้ยสิบแปดมงกุฎน่ะหลุดอีกแล้ว เออ ทีมไปน้ำ โอ้ยปลาคอน้อยพี่น้องปลาคอน้อย สงสารสุดไทยเด้ สงสารสุดไทยเด้ โอ้ก็ หลายอยู่ได้ล่ะ
ที่ที่สนับสนุนสุดท้ายมากอะ ว่าจังฉันจะสี่เด้อนางก็รักษาไว้ดีอยู่นานๆใส่เสื้อสักอยู่
คือว่าแล้วครับเป็นคนบ้านนอกเนาะก็ใช้ตามนั้นนี่แหละ
อืม ประคองขึ้นหน่อยเถอะ
โอ้ยจะให้ง่ายกว่านี้ก็ไม่ได้เลย โอ้ตาย เป็นไร เคยพ่อง่ายกว่านี้ป่ะ
โอ้ยมันก็ใหญ่กว่านี้แล้ว
ตายแล้ว
อันนี้บริข้าวได
ข้าวเดียวเบิด
ค่อยนะข้าวกว่านี้
แม่นบ่
เอาไปทางมัน
ทิพไปเห็นยังซะ เอา ให้มันได้อยู่ได้กินเด้อมื้อนี้เด้อ อืม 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 เออ เอาเออ มุดมุดมุด
โอ้จะได้แยงก็สิขาดก็ก็สิได้สิปล่อยปี
เออก็สิรู้สึกบ่ว่าแยงสิขาดนะยาย เออเอาโอ้เต็มข่อย เออ นางเงือกกำลังสิดำน้ำเนาะ โอ้ย
เฮ็ดหยังก็เสียแหละสิทธิส่วนบุคคล
แม่นหน้าก็หน้าเฮาเนาะ
นาก็นาเฮาลีก็ลีเฮา
แม่น
ผู้ใดบ่อยากเบิ่งผู้ใดเกลียดผู้ใดสร้างก็อัน ย่างขับแม่มแล้วก็อันเผาตัวเองตาย
เผาตัวเองบ่ได้ไดนอกจากให้ผู้อื่นเผาสัปเหร่อ เอา
เอามึงมีมีหมักแตงหมักถั่วกินอยู่เยือน
บ่มีได
ไปไปเก็บไป
ไป
เอาสิเป็นมงกุฎกูได้ซะ
เอาเจ้าถิ่มอยู่หั่นเนาะ
ผู้ใดไปลักหมักแตง
อา
โอ้ย เจ้าของสวนอยู่นี่เจ้าเป็นผู้ใดไปลักหมักแตงคอย คอยจะไปแจ้งเขาบ้าน
เอา
เตรียมโลด
อืม
ไปไปเบิ่งพี่น้อง
เอาคักๆเลยเด้อเจ๊ โอ้ยมุดมานำสุดไทยนี่เด้ ข้อยไปนำบ่ได้เด้อ อะไปก็ไปซะ ถอดเกิบก่อน เขาลงบ่ท่าข้อยเลย ท่าแน่ โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบาเจก็มัน อำลาพาไป หูหมากะเห่าพี่น้องเอ้ยหมากะเห่า อุ้ยเลิก หมากะเห่าหมากะเห่า อืมเอา อู้ย เอา เออเอาเอาเอา เออ
มีเงินมีเงิน
เอาเออเอาเออเอา เออ เออ เอาเอา เอา หมาย่านคนหรือคนย่านหมา
อีไง
จ้าสวัสดีพี่น้อง
อืม
เจ๊หกเจ๊เมื่อไว้ต่ำเนี่ย
แล้วนี่ราคาเอามาล่างเบื้องแน่มามังแล้วเข้าไปเบิดไม้ไว้แต่ละอันแล้ว
กลางคืนนะเขามาเยื่อแล้วเขาเก็บไปเบิดดกดก
นี่ไม้ไว้แต่ละอันนะ วันนี้เอาเชือกน้ำมาห่อไว้มันยังจะบอกเลย
โอ้
เขาก็ปิดเชือกเดียวมาหันนะ
นี่แหละปลูกไก่บ้านเออปลูกปลูกไก่เฮือนโพด
ได้เก็บเมื่อมึงไปต่ำก่อน
เด้หมาใหญ่มัน เอาส่งอามาล่ามาห่อไว้มาเบิ่งแน่นี่นะ
งั้นเราส่งอำมาลาผมมาห่อไปนะ
โอ้ยมันเข้าจนเบิ่งหมากแนวมันเข้าไปเอาหมากแนวหมากใหญ่เนาะ
เกินไปเลยนะ
เราก็เอาหมากแนวหมากใหญ่ได้มาแกง แตงได้คนมันโดกว่าหันมาบ่อน
เงียบมักแต่งอย่างบ้าน มันก็บ่เคยเห็นว่ะ
มันหมากน้อยอันนั้นน่ะ
เก็บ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 กันว่าได้อยากเอาไปเบิดข้างนี่
บริมีสมีละเจ๊
แม่นบ่
ของกูปวกอยู่สวนปกติมีเต็มอยู่
พระราชมีกับ อิ่มแล้ว ครอบครัวหนึ่ง
ไปหาเลี้ยงงัวก่อนเด้อ
งัวจะใส่ใหญ่
เพราะเขาได้ใส่เซลมันจะออก มันเพี้ยเขายังมาฉีดเขาไปซื้อบางฉีดเขามาไง
เก็บยายเก็บเก็บเก็บอำมาลาเก็บ
มันซื้อบางฉีดมา
ดึงเอาเบิดหากนั่น
บริกินเนาะค่ะบฉีด
เอ้า
มันนี่ยังไงทาง ในป่าลงเฉยเนาะ ว่ามันร่างแล้วแบบ
รุ่นนี้บ่มีรากครับพี่น้องเอ้ย
ดาวผู้หญิง
โอ้ยหลายบอนขนาดเลย
เอาคนดูเนาะ
ดูไป
พวกดูแต่ละแต่ว่าน่ะก็บูจักปลูก มีที่ดินว่างเปล่าไว้ถิ่มซื่อๆไม้ยังเราก็เราเขียนนี่ก็มันลากจนเบื่อ
แม่นบ่
ป่าในน้องน่ะสิพาไปเบิ่งเต็มชวดชวดอยู่
แม่นบ่
เพื่อนมาเดี๋ยวเขาตกเล่นบ้าน
ว่าก็ว่าครอบครัวนี่มีแต่คนขยันเด้ ไอ้เอื้อน้องท่านนี่เขาก็บอกปันได ปลูกอยู่นี่ก็คือได้กินเบิดแถวนี้ บ่แม่นว่าในครอบครัวแถวหมู่บ้านท่านนี่ก็ไปแจก
แม่น โอ้สงสารสุดไทยเดี๋ยวไปรวย
อ่ะถือดู ถือดู
ผู้ก็มีอีกบ่ โอ้
เอาไปมึง
มาพี่ก็คู่มา
เอา บอกเขาจะเนาะ
ตัวบอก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 ให้มึง
เอออาถือดูผัดว่า อยู่นี่ก็มีอีกเนาะ
เปื่อนหรือคนเที่ยวทางรถเที่ยวเปื้อนเปื้อน
นี่เจ๊ก็ปลูกเองนี่นะ
แม่นบ่
แต่เก่ามันสิโรคปีนี้มันบ่โรค
บ่ดกน้ำคนหรือบ่ดกน้ำหยัง
บอกยังมาใส่เนื้อแต่ยามดึก
บอกก็ปลูกวันชินดาบ
มาแต่แต่ดึกเออมาแต่กลางคืนมาปลูกอะ ป่าก็บอกยังมะเขือ
ไม่มีป่าบ่ป่าเนี่ย
เจอป่าเลยก็บ่ย่างอีก
เขาสิไปรอบ่นักล่ากลางคืนไว้ อย่าพละลงน้ำได้ โอ้ หมักเมาเออหมักเมา หมักทั่ว <laughs> หมักเมาว่าจัน
สิเป็นมงกุฎกูได้สู
นังหัว ในข้างนั้น แบบมงกุฎหลายโพดมีแต่ทองคำ สวย รวยมาก อ้าว
ผีตกน้ำ โอ้ยผียังตกน้ำเนาะ
อืม ใครเดี๋ยวพริกบด
มาสู่ตกใจ
ตาย ห้ามสิตกแทนแบบนี้ เอาเก็บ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 
ปลาหมากใหญ่ใหญ่ใหญ่เลยแบบมันจะหมากตรง
นี่กระตุ้งอะไรเลย
ตักสวดสวด
เอาเลยแลดคุบปลาอ้าวเห็นบ่ปลานะ
บ่ได้ยิน
เด้นะเด้นะบุญบุยนะเอาแล้วสวบเลย นางเงือกกำลังลอยน้ำเนาะ
โอ้ยจะโอ้โหคนนั้นโง่บ่เจ๊
มา
โอ้โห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 บ่สูงขึ้นสูงขึ้นโอ้โหโอ้โห ในน้ำนะ
แม่น
ยังจ้ะ
ป่าอยู่นี่ก็หลายเด้พี่น้อง เดี๋ยวจะพาพี่น้องลงเบิ่ง
เหยียบเครื่อง
ใต้น้ำเนาะจ้ะเนาะ
ป้าเหยียบเครื่องแตงกูมุนเบิดนั่นน่ะ
เข้านี่
เห็นบ่จ้าเห็นบ่
โอ้ สวัสดีพี่น้อง
ไปป้าเมื่อปะ
ไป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 
เบิ่งดู มักตัวแต่งพ่อหรือบ่
พอแล้วพอแล้วอย่าอะไรอะไร เปลือง ไว้ให้ไว้ให้เขารักเลย
เออเขาลากจมบริเหลือได
เออแล้วไว้ให้เขารักเลยเนาะ
เขามาเนี่ยกบเนี่ยเขียดแท่นี้เขาก็เอาไปจนหมด เอาเนี่ยจะสิเป็นมงกุฎ
เอา สิบแปดมงกุฎเฮียแล้วพี่น้องโอ้ย
ยายรวยก็จะมาปล่อยงัวเลี้ยงงัวเลยจ้า มื้อนี้ไปเลี้ยงงัวกับไผ
ผู้เดียวตัว
คนเดียวเดี๋ยวช่วงเที่ยงก็จะมีเพื่อนมาละ มาเลี้ยงน้ำจ้า กับสบายดีจ้าวันนี้ ใส่ชุด จักชุดยังเดี๋ยวจะค่ะสุดท้ายนะจ๊ะค่ะ มายามโต้งแล้วก็เก็บ มักตัวมักแต่งให้บ่เจเมื่อไว้ ตำกินเจ้าค่ะ
ตำคิดพี่น้องเอาเพื่อตำกระเรียน
วันนี้ยายรวยไม่เลี้ยงงัวคนเดียวนะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็มีน้องเหมยมาช่วยเลี้ยงค่ะ
ว่ามันค่าโทรศัพท์บ่มวยก็ได้
เมื่อใช้ประตูไหม ใช่ใช่ใช่ผ่านนะบ่ไอ้ที่เป็นไอ้เรื่องงัวนะโอ้
โอ้
ไปปั๊บมือเฮา สวยเลย พี่น้องจะขามาถึงนี่จะสิบลาพาจากกันนะเจ้าค่ะ ดีหลักดีเรือเมื่อแล้วเจ้าค่ะ วันนี้วันหวยออกนะคะ
แต่ว่าแต่มันคือหลายหนึง
ขอให้ทุกคนปังๆเฮงๆ ถูกรางวัลใหญ่ๆเด้อจ้าเด้อ
เอามันนี่เด็กใครวะ
โดยเฉพาะไอ้บอมเด้อไอ้ไอ้ โดยสวัสดี
สวัสดีพี่น้อง